สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวีสวีเดน Lifestyle Channel จ้า สำหรับคลิปนี้หวีสิพาพี่น้องมาชม ผาภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง ตามสัญญาที่ได้บอกไว้จ้า ต่อจาก EP 1เนาะจ้าพี่น้องจ้า หวีก็สิเริ่ม มองว่าสิเริ่มย่างขึ้นไป ทางใด <laughs> กำลังหาทางจ้าพี่น้องจ้า จ้า เริ่มจากหม่องนี้จ้า แวะชมวิวก่อนจ้าพี่น้อง <laughs> มีดอกไม้ดอกหญ้าสวยๆงามให้ชม ตาหนึ่งก็เหลียวเบิ่ง ว่าสิขึ้นไปทางใด <laughs> โอ๊ย <laughs> โอ๊ย เกือบล้มจ้าพี่น้อง <laughs> เกือบจ้า เกือบบ่ล้ม <laughs> แค่กระตุก บ่ต้องตกใจจ้า อ่ะ นิ่งละ เริ่มใหม่จ้า <laughs> ก็ม่วนดีจ้า อย่าส่ายไปส่ายมานี่หวีกำลังขึ้นจ้า ปีนอาจสิมีการก้าวกระโดดแหน่จักหน่อยหนึ่ง ถามว่าเจ็บบ่ เจ็บอยู่จ้า <laughs> แต่ว่ามีความสุขที่ได้ออกมาข้างนอก เพราะว่า สำหรับหวีเองนี่หวีให้กายภาพบำบัดจิตใจนำจ้า ถ้าอยู่บ้านก็สิเป็นโรคซึมเศร้า หลายกว่าเก่า <laughs> บ่ได้บอกพี่น้องนะจ้าว่าหวีเป็นโรคซึมเศร้า ภาพนี้ก็ ฝั่งทางพู้นถ่ายมามันสิไกลแหน่จักหน่อยหม้องบ้านบนภูเขา หวีก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเมื่อกี้นี่เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็สิเป็นมุมที่สวยงามตามที่หวีชอบเนาะจ้า หวังว่าพี่น้องสิมัก นำกันเนาะจ้า ตรงนี้ก็ถ่ายมุมสูงให้เบิ่งจ้าหม้องสระว่ายน้ำ เดี๋ยวย่างไปจักหน่อยหวีสิถ่ายให้เบิ่งไกลๆจ้า แค่ให้เบิ่ง มุมสูง ตรงนี้ก็สิเป็นหม้องกระโดดน้ำของผู้ใหญ่ จ้า อยากให้เบิ่ง ทุกมุมจ้า บ่ว่าสิมุมใกล้มุมไกล มุม360องศาแบบนี้จ้าเนาะ ให้เบิ่งชัดๆ นี่หวีก็ถ่ายลงมาให้พี่น้องเบิ่งจากจุดนี้ที่หวีปีนขึ้นไปเมื่อกี้จ้า เห็นดอกไม้งามนำนั่นล่ะจ้า ก็เลยถ่ายลงมา <laughs> เทิงหาทางพร้อมว่าสิไปทางใดพอดีเห็นเด็กน้อยจ้ะเพิ่นย่างลงมา หวีก็เลยตามทางเด็กน้อยนั่นแหละไปจ้ะ ย่างขึ้นไปเด็กน้อยย่างขึ้นไป พอเด็กน้อยย่างลงมาหวีก็สิตามทางเด็กน้อย <laughs> ตามทางเด็กนะบ่แม่นตามทางผู้ใหญ่ โอ้ย ฝั่งทางนี้มีดอกสีเหลืองจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปที่แล้วเป็นดอกสีม่วงเนาะจ้ะ อีกแบบดอกหนึ่งก็งามหลายคือกัน ถ้าพี่น้องได้ชมแล้วก็สิเปรียบเทียบได้ว่าความงามคนละแบบ แบบนี้ก็เป็นตาฮักดี สีเหลืองก็สวยคือกัน สวยไปหมดจ้ะธรรมชาติ หวีนี่อยู่ได้กับธรรมชาติรอบๆตัวอีหลี ถ้าบ่มีธรรมชาติคือสิ อยู่ยากอยู่จ้ะ มันเหงาเนาะจ้ะ คนไกลบ้าน ก็ อีกอย่างก็อยากบอกพี่น้องเด้อจ้าอยากบอกพี่น้องว่า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าบ่ว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อจ้าพี่น้องจ๋าจากใจจ้าขอบคุณหลายๆจ้า พี่น้อง YouTube ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันให้หวี มีกำลังใจที่ดีขึ้น บ่ว่าสิทางจิตใจหรือว่าทางร่างกายจ้า ไผว่าเฮ็ด YouTube บ่ได้หยังความ รู้สึกของหวีจากใจ มีแต่ได้กับได้จ้า ถ้าตัดเรื่องเงินออกไปเนาะจ้า <laughs> อันนั้นบ่ต้องไปคิดจ้ะมันซีเรียส <laughs> คิดว่าเราได้ พี่ได้น้องได้ความสุขทางใจ ได้ออกมาคุย ถึงหวีสิคุยอยู่ผู้เดียว ในความรู้สึกหวีก็ รู้ว่าพี่น้องเข้ามาฟัง เข้ามาออกความคิดเห็น เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจ มันก็มีความสุขนะจ้ะเราคิดบวกเนาะจ้ะเราบ่คิดลบ คิดบวก ทุกสิ่งทุกอย่างก็สิดีขึ้น ตรงนี้สวยมากจ้ะพี่น้องจ๋า ภูเขากับท้องฟ้า โอ้ย ดอกไม้ สลับสีม่วง สีเหลือง สีขาว งามไปหมดเลยจ้า จุดนี้เป็นจุดที่หวีเดินขึ้นไปเด้อจ้าหวีถ่ายลงมาอีก <laughs> อยากให้พี่น้องเบิ่งอะจ้า <laughs> นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ชอบ มักหลาย มุมนี้ เอา <laughs> สะดุดเด้อจ้าเวลากล้องกระตุกน่ะหวีย่างสะดุด เพราะว่าทางมันก็สิขรุขระแหน่จักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้สิเป็นทางที่ย่างเลียบแล้วหวีก็สิยืน ที่นิ่งนี่บางครั้งก็สิยืนว่าสิไปทางใดดี บ่ทันได้รู้จักทางปานใด ขากลับหลงทางโดนเติบเดะจ้า <laughs> ย่างไปย่างมาก็หลง ถึงสิหลงก็ออกได้ลงได้จ้า แต่ว่าสิใช้เวลาแหน่จักหน่อยถ้าเราบ่รู้จักทาง ขึ้นมาสูงเติบแล้วจ้าพี่น้องจ๋า กำลังสิพาพี่น้องไปชมวิวทะเล ท้องฟ้า ภูเขา ก้อนเมฆตัดกันงามคักบ่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปจักหน่อยหนึ่งก็สิได้เห็นมุมสูงแล้วจ้า ตอนนี้หวีกำลังหลงใหลกับหน้าผาหม้องนี้อยู่ <laughs> แล้วก็รอให้เด็กน้อยเพิ่นย่างลงไปก่อนน่ะจ้า บ่ผิดหวังที่ขึ้นมาที่ปีนขึ้นมา สวยงามอีหลี เป็นฟีลที่แบบว่าได้อยู่บ้านเราเลยจ้า แต่จำบ่ได้ว่าเคยไปเที่ยวจังหวัดใด หน้าผาหิน มีแต่หินแต่ว่าก็สวย คล้ายๆจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง เมืองท่องเที่ยวบ้านเรานี่ล่ะจ้า คันจำได้คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เห็นเงาเจ้าของ <laughs> เป็นชั้นเป็นชั้นสวย เบิ่งบางครั้งก็เหมือนกับมีชีวิต ตรงนี้คล้ายๆกับมีตาอะจ้ะ <laughs> เนี่ยพี่น้องเบิ่งบ่ คล้ายๆกับว่ามีตามีปากอะจ้ะ ขึ้นมาแล้วใกล้สิได้เห็นทะเลแล้วจ้ะ <laughs> ค่อยๆขยับขยับ พี่น้องว่าสวยบ่จ้า มีทั้งดอกไม้ มีทั้งต้นไม้ สีเขียวอุดมสมบูรณ์คัก ปีนี้ฝนตกดีจ้าพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยร้อน หนาวโดน นี่เข้าเดือน 7แล้ว ยังบ่ทันได้ร้อนอยู่ ลมก็แรง ฝนก็ตกดู๋ ตกมื้อเว้นมื้อ ป่าไม้ต้นไม้ก็เลยอุดมสมบูรณ์ได้น้ำเนาะจ้า นั่นพี่น้องเห็นบ่คนที่ย่างอยู่ฝั่งทางพู้นน่ะจ้า นั่นแหละ คลิปต่อไปวีสิพาพี่น้องไป ต่อ EP 3เด้อจ้า มาเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ช่วงนี้เดือนนี้วีว่าวีสิอยู่นี่ล่ะจ้า <laughs> อยู่หน้าผาอยู่บนภูเขานี่แหละ ถ้าพี่น้องบ่เบื่อ ถ้ามีคนมาชมวีสิพาไปให้ทั่ว ดีบ่ดีวีสิพาย่างไปเกาะพู้นจ้า ถ้ามีกำลังใจจากพี่น้องเนาะ ต้องเบิ่งก่อนว่ามีคนมาให้กำลังใจบ่ ถ้าบ่มาก็สิบ่พาไปเบิ่ง <laughs> งามเด้อจ้า ฝั่งพู้น มีทางย่างไปอยู่จ้า แต่มันก็ไกลเติบแล้วก็สูง ดอกสีเหลืองนี่ก็งามคัก เพิ่นก็มาเกิดอยู่บนภูบนเขาเนาะจ้า ตรงนี้วีถ่ายมุมไกลจ้าที่บอกนะจ้า หม้องสระว่ายน้ำเด็กน้อยเนาะจ้า แล้วก็หม้องนี้วีมักมาตกปูจ้าพี่น้องจ้า ปูหลาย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  เดี๋ยวนี้บ่ตกแล้วล่ะจ้า บ่อยากตก บ่อยากเฮ็ดบาป <laughs> จริงๆแล้วตกไปส่วนมากวีก็เอาไปให้หมู่กินจ้า เจ้าของก็กินอยู่ เดี๋ยวนี้บ่กินแล้ว โอเคค่ะพี่น้องคะ ฝากแหน่เด้อค่ะ คลิปต่อไป EP 3 สิพาไปเบิ่งอีกจ้า มุมนี้จ้า แล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มาติดตามเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขหลายๆ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย